น้องกาละแม่เก็บตก น้องกาละแม่สวยไปหมด
สวัสดีค่ะได้เวลาเกาข่าวคันแบ่งปันข่าวเบาๆกับกะละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะ ไปดูกันว่าวิทยากรคนหนึ่งเวลาพูดยังไง ให้คนดูคนฟังไม่เบื่อไม่เซ็งค่ะ
สน.หัวหมากจับมือกับเขตบางกะปิและมอราม แนะนำชาวคอนโดชาวอพาร์ตเมนต์นะคะ รู้จักเตือนภัยเพื่อนข้างห้องนะคะคุณขาอู้หู งานนี้ไม่มีง่วง เพราะวิทยากรเฮฮาสุดๆอู้ยสอนแม้กระทั่งท่าระวังภัยแบบกิ้งก่าเอาดู
มาทางขวา สาวข้างห้องถึงกับลืมของเลยฮะเจอลิ้นกิ้งก่าเข้าไป
ท่านี้นะต้องลองทำไว้บ้างนะเอาแวะไปแอวเมืองลำพูนกันบ้างช่วงนี้นะของแพงแม่ค้านี่เหงากันเชีย
ข้าวของเนื้อหมูเนื้อควายด่าหน้าขึ้นราคาพรวดคนซื้อก็เลยหายแซบหายสอย ปล่อยให้แม่ค้านั่งจ้องหน้ากันเองอย่างนี้แหละค่ะ ยิ่งตลาดสดหนองดอก เมืองลำพูนด้วยแล้วคุณเอ้ย <laughs> ปีปีปาปาเปิ้นเปิ้นสลบสลายอย่างกระนางพันธุรัตน์นอนเฝ้าแผงกันยกตลาดนี้แหละเจ้า
โอ้ตายแล้วหลับกันอย่างนี้เลยเหรอ นี่ระวังเดี๋ยวคนมาหยิบมาสอยอะไรไปฟรีนะออกถึงนางต้องตื่นแน่นอนทิ้งทวนกันด้วยสกอตแลนด์ยาร์ดค่ะโอ้โหใจเด็ดจริงๆเอาไปดูเขาปฏิบัติหน้าที่เลยค่ะ
จอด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 ตำรวจอังกฤษโบกมือไหวๆให้ผู้ต้องสงสัยจอดรถเสียดีๆว้ายตายแล้ว มันชนโปลิสกระเด็นกระดอนแล้วค่ะ แต่ดูสิคะ แกลุกขึ้นมาสับขาไปจับคนร้ายได้เฉยเลย นี่ไงคะ พี่แดนโปลิสวิ่งสู้ฟัดแห่งเมืองเซเร นาทีนั้นพี่แดนแกคิดอย่างเดียวว่าต้องจับคนร้ายให้ได้เท่านั้น สวดยวดเลยอะพี่
โหดร้ายอะชนกระเด็นเลยแต่วิ่งได้อะเก่งที่สุดอะ มาถึงคำคมค่ะ ตอนเด็กแม่ป้อนข้าวตอนโตแม่ป้อนเงินตอนนี้ไม่ต้องเขินป้อนข้าวป้อนเงินดูแลแม่เรา คุณชุติมาจิตตคานนท์นะคะอยู่สงขลาค่ะหมดเวลาของกะละแมและเก็บตกแล้วล่ะคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปสิรับรางวัลด้วยเด้อค่ะเด้อ
เก็บจอบจอบแล้วค่ะ